เอาไหม
หยัง
จ้าสวัสดีค่ะยายเพียรบ้านนาจ้ามื้อนี้พามาห่อขนมเนาะค่ะเนาะ จ้ามา มีใส่ค่ะ ยายเพียรก็ใส่มีถั่วเหลือง มีบักพร้าวเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่เกลืออีกนิดนึงจ้านี่ สองหม้อบางใหญ่เลยค่ะนี่ นี่ ห่อสาคู สาคูมีสีเขียวแล้วก็มีสีขาวด้วย
น้ำตาลใส่เกลือมันหวาน
จ้าใส่น้ำตาลด้วย หวานแล้วหวานแล้ว
ที่หวานอยู่ในน้ำตาลโลเดียวซื้อมา2
ชิม
กิโล
หวานทำไมจะไม่หวาน
ซิมดูก่อน ลองซิมเบิ่ง
จ้ะ ใส่น้ำตาล ยังมาบ่หวานเนาะจ้ะเนาะ
ใส่ลงไป
ทำสูตรบ้านๆเนาะค่ะเนาะนี่ สูตรบ้านๆเรา ไม่มีตำราค่ะทำเองคิดเองทำเอง
แต่ว่ามันน้อยอยู่
แต่ว่าแซ่บนะคะเนาะ
หม้อหนึ่งอันหม้อซึ่งหนึ่งก็ของหุงเขาหนึ่งมันแค่ออกกัน
แซ่บบัดนี้
วันนี้ก็มาไงเขาก็เลยแบบนี้
เตรียมเสียห่อเนาะค่ะเนาะมันเนาะใบตองก็มีแล้วค่ะนี่ใบตองก็เรียบร้อยแล้ว สาคูก็มีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมห่อ จ้ะ
กุ้งพ่อเอาว่าง
เบิ่ง
แล้วก่อน พี่น้องเขาเป็นดาราดังเขาดัง โอ้นี่แหละเป็นดาราอยู่นี่ก็ได้
ลองซิมมึงเนาะค่ะเนาะ
เอาชิม
สีได้แม่เคยของแท้แน่นอน
ได้แล้วจ้ะได้แล้วค่ะหวานแล้ว
แซ่บ
มาทำงานได้ปะเนี่ย
แซ่บมากเลยแซ่บมากเลย ทำเองแซ่บเอง เข้ากันคักแล้วเนี่ย สองหมอเออ ทำบุญพรุ่งนี้ทำบุญพรุ่งนี้ จังหวะต่อไป
อ่ะ
จังหวะบัดฮอ จ้า มาเข้าวิฮอเนาะค่ะเนาะบัดเนาะ อันนี้ก็สิวิธีห่อเนาะค่ะเนาะ
อุ้ย my god ต้องชงใส่กันเลยค่ะ จะได้ไม่เหนื่อย แมน
เฮ็ดจังซี่เนาะค่ะเนาะนี่บ่ต้องใส่ห่อใหญ่เนาะค่ะเนาะเฮ็ดห่อน้อยๆนะ
เหนื่อย
แล้วก็ปั่นเข้ากัน
นี่ค่ะนี่กระปุกอย่างนี้ค่ะ
เออ
ชงเลย
ทำเหมือนขนมเทียนเลย
มันสิติดกันสิกินได้เลย
จ้ะ
มันสิบ่เหนื่อย
จ้ะ วิธีห่อเนาะค่ะเนาะเอ้ยห่อใหญ่แต่
มันสิส่งห่ออะไรแบบ
ห่อใหญ่ปานคนห่อรถ
เชื่อโลด
คนกอง
อ่ะ
น้ำก่อน
อ้าว
นั่นแหละนั่นแหละน้ำเพื่ออะไร
เอาไว้แบ่งตัวนี้น้ำหนึ่ง
บ่หลายดอก
ห่อตัวนี้ก้อนแล้วค่อยอันแบ่งไม่ก็ได้
คนเข้ากันเลย
นี่
โอ้ยอ่ะใช่อ่ะ
ค่ะนี่คลุกเข้าเข้ากันแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะนี่สองหม้อพุ่นค่ะ
อื้อหือเริ่มเบา
สูตรทำกิน
จ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะใส่น้ำตาลใส่อะไรเข้าไป ใส่เกลือใส่มะพร้าว มีถั่วเหลืองด้วยจ้า
โอ้ยรถเขาลงมาตลาดมันตลาด
แค่นี้ก็ได้แล้วเตรียมห่อเลย
เรียกก็หัวก็แล้ว
ชิมกันเนาะ ได้แล้วได้แล้ว
ใบบัวนี่มันจะไล่บ่
ห่อขนมเนาะค่ะเนาะจ้ะ คลุกเข้าเข้ากันแล้วก็มาห่อค่ะ
ไม่เพื่อนไล่ไม่ได้
เออสอนมา
จะเฮ็ดหยังไป
ห่อมาเด้อไปสิห่อมาห่อใจกัน จ้ะนี่ก็ห่อเนาะค่ะเนาะ
ได้เดือนละตั้งหลายเด้อ
ใส่ทุกอย่างแล้วก็ห่อแล้วค่ะมีมะพร้าวมี
ได้เดือนตั้ง 20,000
น้ำตาล
ได้20,000ได้เดือนนึง
มีสาคูอันนี้เขาเรียกขนมสาคู
จะเฮ็ดหยังวะเฮ็ด
จ้ะห่อจ้ะ วิธีห่อเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ก็ อันนี้เขาคนได้นะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ห่อ ทำบุญเดือนเก้าค่ะ
แต่ว่าเครื่องของ
บุญข้าวประดับดิน
ก็เห็นเพื่อนกันเรามีอันอ้ายมา
จ้าบุญ รวมญาติเนาะค่ะเนาะ
support ป้า ก่อนเลย
มาดูวิธีการห่อ
support เรา เดือนหนึ่งเราได้ปกติเราก็ได้เดือนละ2,000
จ้ะ
1,000กันมันอ้ายเรามา support ด้วย
ห่อใหญ่หลายกับ มันสิบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ
เรามาแต่เดือน เรามา support เราซอยกัน
จ้ะ
ปัจจุบันนี้เรา ได้เดือนละ
วิธีห่อเนาะค่ะเนาะ
200,000
เฮ็ดเป็นบ่คะพี่น้อง
เดือนหนึ่ง
<laughs> ห่อเป็นบ่
แล้วก็ คน support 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 support
จ้ะ พรุ่งนี้ก็ทำบุญตักบาตร จ้ะ ทำขนมมันเป็นประเพณีเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่มีบุญเฮาก็ต้องห่อขนมข้าวต้มก่อนไว้แต่ไปตักบาตร ญาตินาทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้ญาติผู้ที่ล่วงลับไปเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่จ้ะ ผู้เพิ่นที่ล่วงลับไปแล้วมารับบุญรับกุศลที่เฮา ทำไปให้ จ้ะ ทำขนมสาคูค่ะ ทำขนมสาคู จ้ะ พอเสร็จแล้วก็เอาไปหนึ่งนะคะเด้อนี่นะ พอห่อเสร็จแล้วก็ไปหนึ่งค่ะ จ้ะ ใบตองเขาก็หลายหลายเนาะค่ะเนาะมีเป็นสวน โอ้ตัวนี้บะฮีคอยมันคุก จ้านี่ มาเสียบๆมันกันเนาะค่ะเนาะยายเพียรบ้านนานะจ้านี่ ทำขนม บุญเดือนเก้า ข้าวประดับดิน เป็นตาแซ่บบ่ค่ะมึงค่ะ วิธีทำนะคะเนาะ วิธีทำขนม ทำบุญตักบาตรนี้ พอตอนเลิกมาเนี่ยก็สิมีการไปใหญ่ห่อข้าวเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดขนมมีผลหมากรากไม้มี กับข้าวมีทุกอย่างค่ะของหวาน ของปิ้งของย่างของต้มค่ะที่คนกินได้ทุกอย่างค่ะก็สิห่อใส่ใบตองเนาะค่ะเนาะ พอตอนตี 2ค่ะ ผู้ใดห่อบ่เป็นมาเบิ่งนะคะเด้อวิธีห่อ
เอาก่อนหา
วิธีห่อวิธีเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ วิธีแบบบ้านๆเฮานะคะเนาะเป็นประเพณี บุญเดือนเก้า เฮ็ดขนมข้าวต้ม สังสรรค์พบปะพี่น้อง ร่วมญาติ ทำบุญตักบาตร แบบวิถีชาวบ้านนะคะเนาะ แบบวิถีชาวบ้าน มันเป็นประเพณีเนาะค่ะเนาะ ต้องเฮ็ดพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำ เฮ็ดค่ะ ห่อใหญ่หลายมันก็ บ่แซ่บเนาะค่ะเฮ็ดห่อน้อยๆ <laughs>
ใส่เป็นความ
มันใหญ่ก็ตัดออกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพื่อความสวยงาม ง่ายๆจ้ะ จ้า พอเฮาห่อเสร็จแล้วค่ะเนาะเฮาก็สิเอาไปนึ่งเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิเอาไปนึ่งค่ะพอนึ่งเสร็จแล้วเฮาค่อยมาเบิ่งอีกนะคะหน้าตามันสิเป็นแบบใด มันสิเป็นตาแซ่บบ่ค่ะจ้ะ เอามานึ่งเนาะค่ะเนาะ สองซึ่งสามซึ่งค่ะนี่เอามานึ่ง รอดูตอนเสร็จนะคะตอนนึ่งเสร็จนะคะ น่ากินขนาดไหน จ้า นึ่งสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ นึ่งสุกแล้วนี่ แกะเอาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะโอ้ย สีสดสวยเลย น่ากินจังเลย จ้ะ สีสวยๆเลย ก็สิมาลองซิมมึงเนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นจังได หน้าตาก็น่ากินอยู่ค่ะ จักแซ่บบ่แซ่บ <laughs> ลองชิมดูก่อน
อ่ะชิม
ชิมก่อนนะคะเนาะ ก็พอได้อยู่จ้ะ <laughs> พอได้อยู่ค่ะแซ่บอยู่ จ้ะ
อืม
จ้า นี่ค่ะ เยอะแยะเลยอร่อยเลย ทำบุญพรุ่งนี้จ้า จ้า ก็คลิปนี้มีประโยชน์นะคะเนาะ